นี่เป็นภาพไฟป่าบริเวณขุนช่างเฮี้ยนหลังอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับยังพบว่ามีไฟลุกลามต่อเนื่องจุดนี้เป็นจุดที่ดับไฟยากมากครับเพราะว่าเป็นภูเขาแล้วก็หน้าผาสูงชันด้วยที่สำคัญคือยังมีเชื้อเพลิงอยู่เป็นจำนวนมาก ไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ห้วยตึงเท่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ถือเป็นจุดที่เกิดไฟป่าบ่อยครั้งเลยครับสาเหตุสำคัญมาจากการลักลอบเผาป่าทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมในพื้นที่อำเภอแม่ริมแล้วก็อำเภอเมืองเชียงใหม่ ภาพรวมค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของเชียงใหม่วันนี้ที่ตำบลช้างเผือกแล้วก็ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่อยู่ในโซนสีส้มแล้วครับและก็มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ไปดูที่ลำปางกันบ้างครับนี่คือไฟที่ยังคงลุกไหม้ในพื้นที่โดยรอบที่ตั้งสถานีเสาทวนสัญญาณดอยพระบาทอำเภอเมืองลำปางเกิดขึ้นตั้งแต่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่กลุ่มควันนะครับคือสามารถควบคุมไฟป่าได้แล้วแต่ก็พบว่าผืนป่าเสียหายเป็นบริเวณกว้างเลยทีเดียวแล้วก็สายสื่อสารบางส่วนถูกไฟไหม้เสียหายนักข่าวรายงานว่าในพื้นที่ยังคงมีไฟไหม้ตอไม้แห้งบางส่วนนะครับแต่มันไม่ได้ลุกลามออกไปได้อีกแล้วเพราะว่าสภาพป่านี่ถูกเผาไหม้ไปหมดแล้วนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่เองเขาบอกว่ายังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องสำหรับจุดที่เกิดไฟป่าตรงนี้ครับไม่เกิดไฟมาหลายปีแล้วก็ทำให้มีเชื้อเพลิงสะสมอยู่เป็นจำนวนมากพอเกิดไฟไหม้มันก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วครับ